สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ อีคิวเฮ็ดหยังอะนะ
เป
ฮะ นั่งเล่นเหรอ นั่นน่ะ อารมณ์ดีเสมอ อีคิว นั่งเล่นค่ะ เพิ่นเห็นน้องหญิงถือโทรศัพท์บ่ได้ ถ่ายเลยเด้นี่ค่ะ แม่นเหรอ อีคิวท่ากินข้าวเหรอ ยายกำลังเฮ็ดแนวกินแม่นเหรอ
เลยเลยเลยจูน
กินข้าวจี่มื้อเช้านี้แซ่บบ่ ยังจะได้เห็นกินข้าวจี่อยู่ไหม
ไม่เลยอะ
เออ เบิดแล้ว
แต่ตี 4 พุ้นเฮ็ดล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดนั่นเฮ็ด
กินข้าวจี่แม่นเหรอ
เตรียมแนวกินบักอันนี้
โอ้ ยายตูนเพิ่นยกหม้อแนวกินมาแล้วค่ะ ได้หยังกินยาย
แกงปลาค่อใหญ่พุ้นแล้ว
ปลา ก็ได้ปลา
ตัวละกิโลพุ้น
ได้ปลาค่อใหญ่วะ คือว่าสิแกงแต่มื้อคืนนี้ ปลา แกงปลาค่อใหญ่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อีคิวคือได้กินปลาค่อใหญ่แท้วะ
ผัก ผัก
มาบ่ทันเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เป็นตาแซ่บ
เหรอ
เออ โลมากินข้าวเหรอ
เหรอ เหรอมา
มากินข้าวนำน้องหญิงเด้อค่ะ พี่ๆ FC ทั้งหลาย มากินข้าวกับน้องอีคิว มื้อนี้เพิ่นโทรเอิ้นมากินข้าวนำเนาะ
กองข้าวมาแล้ว
กองข้าวมาแล้ว
ตาหวาน
มากินข้าวแหม
กินข้าวเด้อจ้า
กินข้าวเด้อ
หนาว
มาเบิ่งหน้าตากับข้าวเฮามื้อนี้เนาะค่ะ
คือแตกกะละมัง
แกงปลาค่อใหญ่เนาะค่ะ
บักอีคิวโดด โอ้ บักนิว
กับหมกปลาเนื้ออ่อน แม่นเหรออีคิว
โดดลงเหยียบ
แซ่บ มากินข้าวนำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาเด้อ กินแกงปลาค่อใหญ่นำกัน
กินข้าวครับบัดนี้
มันเป็นจั่งใดหมดนี่ มันเข้าดีแท้
กินข้าวเบิดเลย ชุดสุดท้ายเหรอ
พ่อแมวปิ้งมันขนาดนี้ปลา
อู้ปิ้งแล้วมันเข้าไปน้ำ
ไม่ปิ้งสิไม่ปิ้งเบิดจ้อย
ไม่ปิ้ง
ในช่องนะ ในช่องนะ
ก็จะเป็นยังไงได้ปะ
ลูกจ้า3 กิโล 8 ขีด 2 กิโล 8 ขีดกิโล
อาทิตย์หนึ่งคือประสะ ปล่อยแบ่งกินแล้วหน่อยหนึ่งของอย่างนี่
มันหนาวเลยพ่อเอ๋
ยังยามหนาว
ว่านไข่มันวันเขาก็กินก็กิน ใจนั่น ตัวไม่ มันตัวเถอะ ปลาเถอะ
ใช่ปะพี่ พี่ได้พี่
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ลุกตุกอีสี่ ล้างถ้วยล้างจาน กินข้าวกับอีสี่แล้วล้างถ้วย
บัตรเจ้าเอามาได้เพื่อไปกดเงินหา
ทองบาท
หายตังค์
บัสนะจะบอกเอาเงิน500ก่อนเนาะ
กดมาเลย
คนเดียว
บัดผู้เฒ่านะ กดเงินมาตื่มกันแม่ส่งประกันเขา ก่อนก็ยังโมโทรมาอยู่บ่
แล้ว
ส่งนี่เลย เข้ามากะทิ พ่อก็จะให้เข้าอากาศนะ เนาะเบิดไปถูกที่เข้าอากาศอยู่อ่ะ
เอา
กันเข้าแล้วถูกไปเลยแม่ไปงมหาแล้วให้เข้ากัน จังไรเมื่อ
ไม่ใช่จะ
บ่อึด
โอ้ยขอสูบน้ำ
อืม
ขอสูบน้ำ
เห็นมันจะ ใจ
พ่อนะ
เอาเครื่องง่าย
แล้ว
เออก็ติดเครื่องใหญ่แล้ว บ่ได้ จนมันยังกันยังลายหูลายตา จนเวียนหัว น้ำมันไหลลงมา
เฮาค่ะค่อยได้ น้ำลงไปแห้งค่ะไม่ลงไปหาเฮาเบิด
อายุทางกระเจ้าไปใส่โรงเรียน
อะไรนะ
ปีเลี้ยงนี่ก็ได้เราไปเท่าเดียวนึง
เจ้าหยองหลวงก็ว่า ตู่กันบอกว่าเพื่อที่ไปฮอดหน้าว่าตันเบิดผู้ละ พันเขาว่า แม่นอยู่บ่
โอ้ยบ่แม่นดอก
โอ้ก็บ่แม่น เฮ็ดหน้าปังก็ยากเนาะค่ะพี่น้อง FC ยากน้ำน้ำ
พี่เขา
กิน เข้าใจหลาย ว่างไปสู่ขึ้นอัน ในสระค่ะ ก็ได้พอดีเกียร์ๆพอดีโฮส
มันนี่หมดแล้ว มันนี่หมดแล้ว
น้ำค่ะ
อืม
เบิดอีหลีวะ
น้ำมันบ่อยู่น้ำ
น้ำ
คันเป็นคือให้หนองเพิ่นเบิดหั่นโอ๊ย รับเหมา
ถ้าเอาบัดนี้ว่าสิอัดตาเต็มเลย
เอาใจมันเต็มไว้สาหันยันมันไว้นะ
ถ้าให้เตรียมแล้วให้ตาให้มัน
มันจะอยู่เออมันจะอยู่
สิบ่แห้งบัดนี้ อืม
แม่ไปอ่านเบิ่ง อยู่เมืองพ่อมึงพาไปงมหอยแม่ไปลงไปเบิ่ง
มันมากเลยหมดหอย
น้ำมันซึมลงสา
มึงเขาไปงม
เอามื้อนั้นตอนเมียยังบ่บอกว่าบ่ได้ใส่ผักคือว่าแซ่บจ้ะ
เปลือกซะก่อน
เออฮะ เขาอีตู้กับเบิร์ดได้ แล้วก็เบิร์ดได้
ตอนยังบ่บอกแซ่บขนาด
มันฮ้อนบ่เรา กินรสชาติมันรส ฮ้อนนะ
บ่บอกว่าบ่ได้ใส่ผักอันบิ๊กตูกับผงชูรสแล้ว เจ้าแซ่บทันทีเลย อิ่มแล้ว
อิ่มก็อิ่มแล้วคืออิ่มทั้งเทื่อปะ ห่วยเขาหุบโอ้ยเนาะ
หืมไม่ให้มา
หืม
เอ้ย
มันดื้อไปหากูอยู่ได้อล่ะ มันก็ยังมันนั่งกินน้ำกูอยู่
จะไปขายกุ้งค่ะค่อยทำมือไปนั่งเล่นในท้องก่อน บิโยนบิโยนบิโยนอยู่
กินมาให้ระเบิดจับมา
ลุงเสียงอยู่เฮือนเหรอพ่อเจ้าลูกไปส่ง
มาเฮือนเลยเหรอ แรงจางนี่กันเลย
จักปีไปหรอ
นั่นคือได้จะเอาไปให้ยัง
พอชิมาส่งให้ตลอด
บ่มีรถขี่เวลาพ่อไปหันไปนี่ เวลาอยากลงไปหากันยาก ตาไว้ดุนแห่งเสียไปหลาย ตัว ร้อนมันแบบนี้
อืม เนื้อมันอันนั้นเนาะปลาตัวใหญ่เนาะ โลจักบาท
ให้ร้อยเดียว
เพราะว่าจะกินตอนเที่ยง
กินเข้าไป
เขาอิ่มแล้ว
อืมเบิดแล้วมา
มันจะขาย
อืมบ่เอา อาจจะบ่
ต้องรวมแปดคลิปเหรอ ตามก็อยู่แปดคลิป
มันจะซื้ออยู่ให้มันตัวใหญ่จัง มันตัวร้อยนึงเนาะ
ป่านนี้
ยังมาถามกูอีกมาภาษา สาลุงแมว มันสูบสาเมื่อวานนี่ ยังมาถามอีกอยู่บ่เอาอีกบ่บ่อีกว้ายมึงจะให้กูเอาเงินใส่เสีย มันจะตากเติมน้ำมันไปเลย เอาไปปลูกมัน
ซื้อน้ำมันแตง ถ้าไปเฟียนโรงเรียน
แล้วก็109เดี๋ยวไป โลนึง
มันมาลักปลาเขาลงปลา
แล้ว มันก็จะขายให้เจ้า โอ้โลละ109
ปลา เขาประกองประจ่องแล้วขายโลละ50
โอ้ยตั้งแต่บักช้างมันน่ะมันลงขายกันกิโลละ150นะ ตาม2 ตัวโล มีกิโลละ100บ่เอามันบ่กลัวนะ มีก็ซื้อกินนะ อยากบ่ ก็สิเอาไว้มี
ค่ะก็อิ่มกันแล้วเนาะค่ะบัดนี้อีคิวอิ่มหรือยัง
กินก็ว่า
อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ
ก็กินเยอะละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ